เขาป้าเป้าไปไส
เป้าไปอยู่ในห้องค่ะ
บ่ถามหาซื่อ ค่อยต้นทัดดาว จะเฮ็ดอีหยังดอกยายตอง ยายตองเฮ็ดหยัง
เฮ็ดโค้งซุมค่ะ
โค้งซุม
แม่นค่ะ
มันเป็นหยังก็ได้เฮ็ด
มัน หลุดออกค่ะก็ได้เสริมใหม่ค่ะพ่อ
โอ้มันหลุดออก
แม่นค่ะ
ก็ได้เสริมใหม่
ค่ะ
เสริมลวดใส่ซั่นบ่
แม่นค่ะ เลือดเก่ามันอ่อนนะคะพ่อ
เออ
ก็เลยได้ใส่ใหม่
อืมทางในมันบ่นี่
แม่นค่ะ
โอ้
ถามหาซื่อ
ข้างหลายสูงค่ะ
โอ้มันพังหลายตัวอยู่
แม่นค่ะ
มันก็พังก็จะเฮ็ดคักแท้ ผู้หญิงบ่ดีก็มีบ่
แม่นค่ะเพราะมัน
แต่ก่อนเย็บไผเย็บมันบ่
แม่นค่ะมันเลื่อนเข้าหากันสิก็มีไหมค่ะพ่อ
โอ้
เหยียบห่าง
สร้างว่าแท้
เรื่อยเลาะออกใหม่เดี๋ยวเลย
โอ้นี่ครับเบื้องหลังความงามนี่ครับ เบื้องหลังความงาม
ค่ะ
แม่ตองเป็นคนเฮ็ดจัดสรรหาความงาม
ค่ะ
แม่ตองริ้วครับ สวยเติบอยู่ได้ครับผม เพราะมันสวยธรรมดาเด้ สวยคักจักหน่อยอยู่เด้ เป็นหยังเขาเอิ้นแม่ตองก็ว่า
อัน
คือยังบ่ทันได้เฒ่าอยู่คือยังเด็กน้อยอยู่ กระเทยน้อยติมันเอิ้น
กระเทยน้อยเอิ้นค่ะพ่อ
ตาย
เอิ้น หลายคนตัวหลายคนที่ก็เอิ้นแม่ไปเลยค่ะ
เออเอิ้นแม่ไปเลยไปที่นี่
แม่นค่ะ
โอ้
มันพาเอิ้นไหมค่ะพ่อ
สร้าง ไผก็พาเอิ้น
กระเทยน้อยเอิ้นผู้หนึ่งผู้สองไปก็เอิ้นไปเลยไหมค่ะบัดนี้
พี่ กระเทยหัวโปกกระเทยซุมมันน้อยๆซุมมันม่าน อันอิหยังก็เอิ้นว่ามาจอบ ยามปิดเทอมนั่นติ
แม่นค่ะ
อันซุมเอิ้นเจ้าแม่ๆที่แรง
แม่นค่ะ
บัดที่นี่ซุมใหญ่ๆเฒ่าๆอยู่นี่ก็เลยเอิ้นแม่เบิด
แม่นค่ะ
ตาย เลยเป็นแม่เขาเลยไปที่นี่
แม่นค่ะ
เออ เบิ่งหน้าก็บ่ทันเฒ่าอยู่ซั่นดอกว่าก็สิว่า ครับเดี๋ยวจะพาไป <coughs> พาพี่น้องเบิ่งครับตัวเด้อ <coughs> ผมมาจะมาหาเก็บเขียดครับตอนนี้ ได้ยินข่าวว่าเขียดน้อยเข้าเขือบครับ ตอนนี้เขียดน้อยเข้าเขือบเด้อ ครับเนี่ยว่าจะมาหาเก็บเห็ดตัดเก็บเขียดน้อยไปออม เขียดน้อยหลายหลายครับ เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง เมื่อนั้นเห็นอยู่ทั้งห้าน ครับ ไปรับอยู่ใส่นอเห็นดินแตกเขือบว่าจะเก็บเขียดน้อยไปออมซะเด้
ย่านของยัน
ครับพี่น้องอย่าหัวขวนเด้อครับนี่เด้เป็นไงพี่น้อง อ้าวตีนไพนอสิเฮ้ โอ้ยตีนแม่โยโก ตีนแม่โยโกขาหน่อยตีนแม่โยโกเป็นยังไงเขาคือเอิ้นเมเอิ้นเมต้องถามเนี่ยต่อคือสิอยู่ว่าง50กว่าแต่มาตอนอายุ
บ่ล่ะบ่ทันฮอดบ่ทันฮอด
ตายเท่าไหร่เนี่ยเหรอ
โอ้ยสี่เอาโอ้ย30กว่าๆจะ40แล้วล่ะ
30 แน่30กว่าแล้วเป็นหยังเขาจังเอิ้นเมถามเนี่ยไปที่นี่
โอ้ยด้วยว่าเฮามีลูกสาวหลายได้บุเฮาอยู่กับกระเทยเฒ่าหลาย
เออบัดที่นี่อันซุ่มกระเทยน้อยก็เลยเอิ้นเม
อยู่กับกระเทยเฒ่า แม่น
ตายซื่อๆที่นี่
สิมากระเทยน้อยก็บ่ได้คือเอิ้นแม่หรอก
ก็เลยมักบ่ได้
ก็เลยมักบ่ได้
โอ้ ธรรมดานี่ก็เห็นผู้อันกระเทยน้อยๆก็คือจากได้เขาอยู่เถอะ
โอ้ก็คือจากได้ตัวนอก็หิวก็หยังอยู่ มาอีไดมาเกิดแม่เอิ้นแม่เนาะ
เออ
อืม
ก็เลยว่ากล้าสู้เขาวันเถอะ
บ่กล้าทูนเขา
เพราะเขาเอิ้นแม่
ค่ะ
โอ้ ปาโธ พอก็คิดว่ามันเจ้าสิว่าง50กว่าคือเขาว่าน่ะ
โอ้ยบ่ล่ะ
ใจแล้วเขาเอิ้นแม่เอิ้นแม่เนาะ มึงเจ้าเอิ้นแม่บ่สัญญาณอะซ้อเอิ้นแม่อยู่บ่
บางคน
เอิ้นแม่ตัวค่ะวะ
แม่ยกโกนี่นะ นั่นตาย
เราผู้ใหญ่เนาะ
โอ้ก็เลยเอิ้นแม่เถอะตาย
บางคนเอิ้นพ่อลุงเลยค่ะ
เนาะบางคนว่าพ่อลุง
เอิ้นพ่อลุง
บ่เอิ้นจังไหนบ่แน่นอนเขาว่าหยาอีหาคนเอ้ย
จะเป็นแกล้งกันดีข้างนอก
ว่าเป็นปูฤาษี
แกล้งกันดีดี
แซ่กอยัน
ว่าเป็นปูฤาษี
บ้านปูฤาษีพะนาวา
ดีดี
ครับ อันบ่มีหยังดอกมันเห็นคลิป
ค่ะ
ก้มกินเบียร์อยู่ทั้งหัน
ค่ะ
คลิปไปถึงไปไทย
โอ้ยพระเอกสร้างไทย
พระเอกสร้างไทยบ่คลิปมันนั่น
ว่าคนเบิ่งแต่หลายลง TikTok บ่แม่นได้
ก็มันก็ไปแต่จากหัวเนาะ
เท่าไหร่บ่แม่น 30,000 40,000 พุ่น
ปาด อันเห็นก้มกินเบียร์อยู่เขาก็เลยทายมาใส่ส่วนน้องปาดโชกก็ได้ว่า เดี๋ยวสิจัดการ
ค่ะ
นะครับผมมักได้คนตีนแตกเขือบนี่แต่ก่อนผมก็แตกเขือบคือกันเป็นอย่างเศร้าแตกเขือบบัดนี้เจ้าอยากหูจักบ่
เฮ็ดจังได๋
หน้าหนาวเนี่ยถ้าหน้าฝนจะไม่แตก
ค่ะ
แม่นบ่
จ้ะ
ถ้าหน้าหนาวนี่เหมือนคือจังคล้ายๆมันจะคล้ายๆงูเด้
ค่ะ
คนก็ได้
ค่ะ
คล้ายๆงูหลอกคาบ
ค่ะ
คนคือกันถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ย
ความเนาะความชุ่มชื้นของมัน
ตระกูลข่อยเนาะ ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่หนังเนื้อหนังสิปง
ค่ะ
หนังนี่ตัวเด้อหนังตีนี่สิปง
ค่ะ
ปงแบบบ่คือหน้าฝนเด้ มันสิปงหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นแตกเขือบ
จ้ะ
ธรรมดาแต่เฮือนสิแตกเขือบบัดซุมเอ้ยซุมไม้กับเมคือกันข่อยสิพยายามเอามีดไปซอยซอยซอยออก
ค่ะ
คันอยากให้ดีที่สุดนี่คือใส่บูท
อืม
มันจะเปื่อยมยุกออกนะครับเขาก็ขูดออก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 
จ้ะคือหนังควาย
แมนแล้วก็ใส่ถุงเท้า
คุณพระคุณเจ้า
เดี๋ยวมาจัดการบ่ต้องพูดปากคนเจ้าเดี๋ยวพอพี่สิมาจัดการให้สักมือหนึงเสียเจ้าใส่ขอบ่ขี้เดียวดิ
ค่ะ
เจ้าหูว่าเขาเป็นสร้างตัดผม
อยู่อยู่ค่ะ
คอยสิเป็นคนที่มักทำความสะอาด
ค่ะ
หูนี่คอยแคะหูนี่บางคนหูเป็นหนองบางคนหูเป็น ขี้หูเต็มอัดยะอยู่นี่แบบ
ค่ะ
คอยงึดว่าบางคนขี้หูเต็มเบ้าหูแล้วนี่
ค่ะ
ขี้หูเหลืองนี่แหม
ค่ะ
โทษแล้วพวกกินข้าวกินน้ำก็ได้
จ้ะ
เต็มหม้อคอกไหมอยู่ก็
อืม
ปัดนี้บางคนแกนโขหล่อเลยเทงเข้าไปในแกนโขหล่อเลยเฮ็ดจังไดจังสิออกได้เอาเขาเอาไฮโดรเจน
ค่ะ
ก็เทลงใส่มันก็สิเปื่อยเปื่อย
ค่ะ
เปื่อยแล้วก็คีบออกคีบออกคีบออกจนหูเขาเจ้าแปลน
ค่ะ
พอเขาแปลนปุ๊บข่อยก็ได้บุญ
ค่ะ
ข่อยได้กุศลเพราะว่าข่อยได้ทำความสะอาดหูให้เขาเจ้าเขาเจ้าต้องได้ยินสะดวกสบาย
ค่ะ อืม ค่ะ
ข่อยเป็นสร้างตัดผมนี่ข่อยเป็นสร้างแคะหูพร้อม
ค่ะ แม่นอยู่บ่ตัดผมค่ะ
ขี้หูน้องขี้หูเหลียวนี่ข่อยจะล้างให้เขาเคลียร์ออกไปแล้วข่อยก็จะเอาน้ำยาไฮโดรเจนล้าง
ค่ะ
ล้างสะอาดเด้โยโกะ
ค่ะ
ข่อยเป็นสร้างตัดผมคนติดข่อยบ่คัก
จ้ะ
ข่อยสิบ่ขี้เดียด ตีนคือกัน คันตีนเขาผู้ใดอันมีน่ะข่อยสิหนีบหนังเอาให้รดข่อยสิเป็นคนมักเฮ็ด ข่อยสิโอ้ยแต่ก่อนเนาะแต่พอท่านเอิ้นว่าแต่พอท่านเป็นหมอลำซะเป็นอาชีพตัดผมอ่ะเรียนตัดผมมานี่
ค่ะ โอ
บัดนี้พ่ออยู่ฟ้าสีข้ามนี่งานมันบ่คืองานเฮา
้ ค่ะ
เพิ่นก็ได้100ก็ถือว่าหลายเติบเด้เนาะปีนึงเนาะ
อืมค่ะสมัย
103งาน107งานนะครับ90กว่างานถือว่าสุดยอดหมอลำสมัยก่อน บัดทีนี้ต่อมา ก็พอมาเป็นเฮาแล้วก็ถือว่า100ขึ้น170 180 160 150อยู่นี่ตลอด มันก็เลยบ่ค่อยมีเวลาว่าง ก็เฮ็ดแต่เจ้าของบ่เฮ็ดอยู่ อันข่อยสิมักขูดคนเวลาบ่ได้มาอยู่ข่อยปั๊บ
ค่ะ
คันเป็นจังเจ้านี่ข่อยบ่ให้ผ่านเด้ พอยังหวยนึง
ค่ะ
พอยังน้อยนึงข่อยคุ้มไม่ใช่โตยคำโตยเจ้าจำไม่ใช่คำโตยบ่
ค่ะรู้จักค่ะ
พอเราเสียเนี่ยข่อยคั่วคักเสียคั่วแล้วนี่ข่อยหยุดแม่ป้าเจ้าจะไปไสนอนลงเดี๋ยวนี้
ค่ะ
นอนลงแล้วข่อยก็มันสิมีแนวขูดบ่
ค่ะค่ะ
จมน้ำไปเปื่อยป้าแล้วก็จุ่มไว้
ค่ะ
เปื่อยแล้วก็ขูดออกเปื่อยเป็นคอนรอนมาแล้ว เดี๋ยวจัดการให้อีกสักวันหนึ่งจะมาจัดการให้
ค่ะจ้ะจ้ะ
แซ่น้ำอุ่นเนาะ
บ่น้ำอุ่นบ่ได้น้ำอุ่นยากใส่อีบูดเลย
อืม
ใส่เกลือบูดบูดไม่ง่ายอยู่หันยังบ่ไม่เราใส่ลองเบิ่งใส่ปุ๊บปั๊บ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 เรียบร้อยก็ประมาณสัก10
จ้ะใส่โดนบ่ครับ
20 30 นาทีน่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็มาขูดออกให้หมดเลย ครับ มักทำตัวหูนี่ว้ยมักคัก ขี้หูนี่มักหลาย มันเป็นยังไงมันเป็นสร้างไหม เราต้องทำทุกวันไหม
จ้ะ
แล้วก็วันหนึ่งประมาณ5 คน6 คน7 คนก็มี10 คนก็มี
ค่ะ
ตัดพร้อมแคะพร้อม
ค่ะ
ตัดพร้อมแคะพร้อมลูกค้าประจำนี่คือตัดพร้อมแล้วก็แคะพร้อม
จ้ะ
แค่นี้คือเขาล้างหูเขาจอสาดได้เด้
อืม
มีไฮโดรเจนจุ่มน้ำแล้วก็สำลีผุนพุดพุดเขาพุดออกมันมีเทคนิคอยู่
บ่
แค่จังใดเอาล่างจะได้บัดสุดท้ายเฮ็ดจังใด
ค่ะ
โอ้โหครูก็จะสอนมาเงียบ พอเก่ง เนี่ยองสี่ เดี๋ยวจัดการให้แม่โยโกะโอ้ยแม่โยโกะเพิ่นก็ทัก
ค่ะ
พอได้ทักมาเนี่ยเนาะ เสียเฮ็ดอะไรครับกับแม่โยโกะเนี่ยบอกมาเลยครับเนี่ย ที่พอยังไง
ให้เราฟังๆนะครับนะ แต่ตอนนี้ก็อยู่นี่แหละค่ะพ่อใหม่กลับบ้าน
ครับ
นะคะสิ
เดี๋ยวพบพ่อกันนะครับกับผมวีรพงศ์กับเมโยโกะ
ค่ะ
ครับอีกแค่แป๊บหนึ่ง คงจะมาพรุ่งนี้
ใช่ค่ะว่าพรุ่งนี้แหละ
พรุ่งนี้
ค่ะเรามีโปรเจกต์กันอยู่
ครับเรามาโปรเจกต์กับเมโยโกะนะครับ
ค่ะ
เมื่ออื่นเจอกันนะครับ ไลฟ์สดกับแม่โยโกะว่าจะแม่โยโกะจะมาทำอะไร
ค่ะ
พรุ่งนี้ตอนเย็นๆนะครับพบพ่อกัน นะครับทางศิลปินภูไท
จ้ะ
นะครับเพจนี้พบพ่อกันเริ่มมาแรง มืออื่นเนาะมืออื่นเนี่ยมาแรง
มืออื่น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 แรก
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องครับว่าติดตามขอบคุณครับมีรักแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ